สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง เจ็ดสี่สี่เจ็ด take to travel JO วัน Official นะครับ ตอนนี้แอดมินก็อยู่ที่เชียงใหม่นะครับ คืนวันที่ หนึ่ง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ ตอนนี้อยู่ที่คลองแม่ข่านะครับ เขากำลังประดับไฟงานยี่เป็งเชียงใหม่นะครับ งานเทศกาลลอยกระทงเนาะ วันนี้ก็เป็นวันเสาร์นะครับ พอดีมาร้านเพื่อนครับ ก็เลยอยู่ใกล้ๆนี่แหละ เสร็จจากร้านเพื่อนก็เลยมาเดิน ถ่ายคลองแม่ข่าให้ทุกคนได้ดูครับ เนื่องจากตรงนี้ผมเคยมาเมื่อสามปีก่อนนะ ตอนนี้ก็เริ่มแล้วครับ เริ่มตกแต่งแล้ว เพราะ เพราะว่าช่วงหน้าไฮนะครับ หน้านักท่องเที่ยวนะครับ ก็จะเปิด ปรับปรุงคลองขึ้นมาเพื่อให้นักท่องเที่ยวมาเดินมา เที่ยวกันนะครับ ตรงนี้ก็เป็นไฮไลท์อีกจุดหนึ่งนะครับ เพิ่งสร้างขึ้นมาเมื่อสามปีที่ผ่านมานะ ถ้าจำไม่ผิดนะ ตอนนั้นช่วงโควิดนะ ก็ดังนะ คนมาเดินเยอะนะครับ ตอนนี้ก็เริ่มแล้วนะครับ นักท่องเที่ยวก็เริ่มมาเยอะแล้วนะครับ เพราะ เพราะว่ามัน เป็นช่วงไฮซีซั่นนะครับ ที่เชียงใหม่นี่ก็จะคึกคืนด้วยนักท่องเที่ยวจากต่างประเทศนะครับ ต่างชาตินะครับ คนไทยก็มีบางส่วนนะครับตรงนี้ ส่วนมากนักท่องเที่ยวก็จะเป็นพวกฝรั่งนะครับ มานั่ง ดื่มมานั่ง นั่งกินข้าวกันริมคลองนี่ครับ เดี๋ยวถ่ายให้ดูนะ เดี๋ยวจะเดินไปตามคลองนะ ฝั่งนู้นก็จะมี ประดับโคมไฟเหมือนกัน มีมีสะพานข้ามนะครับ บรรยากาศแบบชิลๆนะ คนก็ไม่เยอะเท่าไหร่ครับ เนื่องจากว่า ยังไม่ถึงงานลอยกระทงจริงๆเนาะ งานลอยกระทงเขาจะจัดวันที่สี่ถึงวันที่หกนะ ที่เชียงใหม่นะครับ เดี๋ยวเสร็จจากนี้ผมก็จะไปถ่ายตรงประตูท่าแพเขา เห็นเขากำลังประดับไฟอยู่ตอนที่ผมผ่านมานะครับ เดี๋ยวจะลองไป ดู ไม่รู้ว่าจะมีที่จอดรถไหมครับ ตอนนี้ก็ประมาณสองทุ่มครึ่งนะครับ ที่ผมถ่ายตอนนี้นะครับ บรรยากาศก็ อากาศเย็นนะครับ อุณหภูมิน่าจะอยู่ประมาณ ยี่สิบ องศานิดๆนะครับ ไม่มีลมนะ แต่เหมือนจะมีฝนนะ ลงเม็ดปล่อยๆนะ แต่ก็ยังไม่เป็นอุปสรรคสำหรับ ในการเดินเที่ยวนะ ก็ถือว่า โอเคนะครับ คลอง แม่ข่าตรงนี้กับสามปีที่ผ่านมาก็ไม่ค่อยแตกต่างกันเท่าไหร่ แต่ว่า เมื่อสามปีที่ผ่านมาจะสวยกว่านี้นะ ประดับไฟสวยกว่านี้ แต่ปีนี้ก็ ยัง ปกติอยู่ ยังก็แต่งไฟขึ้นมาเลยครับ แต่ว่า ก็ยังไม่สวยเท่ากับปีแรกๆนะ บรรยากาศยามค่ำคืนของจังหวัดเชียงใหม่ครับขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมคลิป เข้ามาติดตามช่อง เจ็ดสี่สี่เจ็ด take to travel JO one Official นะครับวันนี้ผมมีโอกาสได้เดินทางมาที่เชียงใหม่นะครับ มาเที่ยวเชียงใหม่นะครับ บรรยากาศสวยๆนะครับ มาถ่ายให้ทุกคนได้ดูเดี๋ยวยังไงก็ ไม่ได้อยู่ที่ลอยกระทงที่นี่นะครับผมจะกลับไปลอยกระทงที่พิษณุโลกนะครับ นี่มาธุระแค่นั้นเองครับเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าผมก็จะ ไป ไหว้พระที่วัดพระสิงห์ในคูเมืองเชียงใหม่นะครับและก็อาจจะเดินตลาดเช้านิดหนึ่งนะครับ อาจจะถ่าย คลิปบรรยากาศตลาดยามเช้าแล้วก็วัดพระสิงห์ให้ทุก ท่านได้ดูนะครับ ถ่ายเป็นคลิปสั้นๆให้ดูนะครับ และก็อาจจะทำคลิป การเดินทางมาเชียงใหม่ โดยใช้เส้นทางของผ่านจังหวัดสุโขทัยมาเถินนะครับ เนื่องจากเส้นนี้ผมยังไม่เคยทำคลิปรีวิวให้ให้ทุกคนได้ดูนะ ยังไงก็ ก็ติดตามดูนะครับเดี๋ยวคลิปนั้นต้องรอตัดต่อกันนะครับน่าจะยาวอยู่ ช่วงนี้เชียงใหม่ก็เริ่มอากาศเริ่มดีนักท่องเที่ยวก็เริ่มมาแล้วนะครับยิ่งงานยี่เป็งงานลอยกระทงนี่คนก็น่าจะมาเยอะนะ เพราะว่า เห็นเขา กำลังติดโคมไฟติดอะไรอยู่นะตรงประตูท่าแพนะครับเป็นจุดไฮไลท์เลยแหละตรงประตูท่าแพนะครับ เดี๋ยวเสร็จจากนี้ผมก็จะเดิน ทางไปที่ประตูท่าแพนะ ไม่รู้จะมีที่จอดรถไหมถ้าไม่มีก็ไปจอดที่แถวหน้าวัดพันอุ่นก็น่าจะได้อยู่ แล้วก็เดินออกมา เชียงใหม่ ที่ผมมาเมื่อสามปีที่ผ่านมานี่ก็ไม่ค่อยแตกต่างกันเท่าไหร่นะก็ค่อยๆเหมือนเดิมแหละ แต่นักท่องเที่ยวรู้สึกว่าบางตานะ บรรยากาศสวยๆนี่ครับตรงนี้เขาก็จะทำสะพาน เดินมาประมาณห้าร้อยเมตรนะครับก็จะมีสะพานข้ามมา เดี๋ยวผมก็จะเดินข้ามกลับไปฝั่งนู้นนะผมจะไม่เดินต่อไปนะจริงๆเดินต่อไปได้นะครับเดินต่อไปได้ไกลเหมือนกันแหละ นี่ครับ ถ้าเราเดินต่อไปก็ได้นะก็มีร้านค้ามีอะไรขายของตรงนู้นนะ แต่ผมจะจะกลับตรงนี้นะเดินทางกลับ ย้อนกลับไปทางที่เดิมนะครับ เดี๋ยวมันจะ ดึกมากกว่านี้ครับเพราะว่า มาถึงเชียงใหม่วันนี้ก็ เกือบห้าโมงเย็นนะครับพอถึงเช็ค อินเข้าโรงแรมแล้วก็เตรียมตัวออกมาเลยครับมาที่ร้านเพื่อนครับนัดกันไว้ห้าโมงนะครับ ก็มัวแต่ไปจอด ที่ทุ่งเสลี่ยม แล้วก็จอดที่ลำปางนะครับ ไป ไหว้พระที่ทุ่งเสลี่ยมวัด พิพัฒน์มงคลนะครับ วัดพระพุทธรูปทองคำนะครับ แล้วก็มาที่วัดพระธาตุลำปางหลวงนะครับ ก็เลยช้าครับ ปกติผมออก จากพิษณุโลกก็ เก้าโมงเนาะ ก็เที่ยวมาเรื่อยครับ ก็เลยช้าครับ เลยมาถึงฝนตก แทบตลอดทางเลยนะ เจอฝนที่สุโขทัย เจอฝนที่ เถิน เจอฝนที่ทุ่งเสลี่ยม แทบแทบตลอดทางแล้วแล้วมาเจอหนักๆก็ที่เชียงใหม่ก็ก่อนก่อนเข้าเชียงใหม่นะครับ ตรงลำพูนนะครับ แต่ลมก็ยังไม่มีนะ บรรยากาศก็อากาศเย็นแต่ไม่มีลมนะครับ เหมือนฝนจะตกด้วยแหละ ถ่ายให้ทุกคนได้ดูให้ เอฟ ซี ได้ดูนะครับ นี่ก็คือเชียงใหม่นะครับ วันที่หนึ่งพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ วันเสาร์นะครับ ช่วงนี้ผมก็เดินทางบ่อยอยู่ครับ เดินทางบ่อยมากเลย ก็ หลังจากทริปเชียงใหม่นี่ก็น่าจะไปบ้านรักไทยนะครับ ที่พิษณุโลกนะ ต่อกันนะครับ เดือนหน้านี่ก็น่าจะเป็น ช่วงหน้าท่องเที่ยวครับ งานก็งานก็เยอะอยู่ครับ งานประจำก็ ต้องทำนะครับ ก็มาเที่ยวมา ถ่ายคลิปให้ทุกคนได้ดูนะครับ ก็ขอบคุณทุกๆท่านนะครับ ที่เข้ามาชมคลิปนะครับ ไม่ข้ามโฆษณานะครับ แค่ ดูคลิปไม่ข้ามโฆษณานี่ก็ถือว่าเป็นการสนับสนุนทางช่องแล้วนะ ก็ขอบคุณมากๆนะครับ ขอบคุณที่ อยู่เคียงข้างช่อง เจ็ดสี่สี่เจ็ด take to travel JO one Official นี่ครับ มาอย่าง ยาวนาน ตอนนี้ก็ครบปีที่สามแล้วนะครับ ที่ทำคลิปแบบ นี้ออกมานะครับ ก็ขอบคุณมากๆนะครับ ที่ ให้ความกรุณาทางช่องนะครับ เก็บบรรยากาศสวยๆที่นี่ก็คือคลองแม่ข่านะครับ คลองแม่ข่าอยู่ตรงไหนใช่ไหม คลองแม่ข่านี่อยู่ที่ ถนนเส้นกำแพงดินนะครับ อยู่ไม่ไกลจาก ในพลาซ่าของเชียงใหม่นะครับ อยู่ไม่ไกลจากคูเมืองเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าก็เดินมาก็ไกลอยู่ ถ้าขี่รถมาก็แป๊บเดียว แต่จริงๆเดินมาก็ได้นะ ไม่ไกลนะจากคูเมืองครับ แล้วก็เดินไปไนท์พลาซ่าต่อได้นะ เส้นนี้ของกินเยอะมากนะครับ เส้นกำแพงดินนี่ครับ ของกินอาหารกินตอนกลางคืนอะไรพวกนี้เยอะมากเลยครับ โซนที่ผมอยู่นี่ก็ของกินเยอะนะ เชียงใหม่ก็เป็น จุดเป็นเมืองท่องเที่ยวนะครับ อยากให้ทุกคนมาสัมผัสนะครับ ถ้าใครมีโอกาสก็มาเที่ยวนะครับ บรรยากาศสวยๆถ่ายให้ทุกคนได้ดูนะ ผมก็ใช้กล้อง ดี เจ ไอ สามร้อยหกสิบ องศาถ่ายนะครับ รู้สึกว่า เลนส์มันจะ เอาครอบเลนส์มาใส่ รู้สึกว่าภาพมันจะเย้ยย้วยนะครับ มันจะไม่สวยนะ อาจจะไม่ได้ตัดลงนะ เพิ่งมารู้ว่าโอ้มันเป็นเพราะเลนส์ที่มันภาพมันเย้ยย้วย ภาพมัน วูบวับวูบวับนะครับ เป็นเพราะเลนส์กาดเลนส์นะครับ ไม่ได้เอาออกเวลาถ่ายนะครับ บรรยากาศตอนนี้ก็ประมาณสองทุ่มครึ่งแล้วนะครับ วันนี้ผมก็น่าจะกลับห้องพักดึกอยู่ครับ พักอยู่ที่ สกุลชัยเพชรนะครับ อยู่ที่ถนนห้วยแก้วนะครับ ทางไปมช.นะครับ ก็จากนี้ไปก็ไกลอยู่ น่าจะกลับถึงที่พักก็น่าจะดึกอยู่นะ วันนี้ ยังไงก็ ฝากติดตามด้วยนะครับ ฝากไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้ทางช่องด้วยนะ เดี๋ยวค่อยยังไงค่อยไปเจอกันที่ ประตูท่าแพนะครับ ตอนนี้ก็มาถึงที่ประตูท่าแพนะครับ ตอนนี้เขาก็ถนนตรงนี้ก็ เขาก็ประดับไฟอยู่นะครับ กำลังทดลองไฟนะ ยังติดไฟยังไม่เสร็จนะครับ เดี๋ยว ผมมา ถ่ายให้ดูก่อนนะครับ ตอนนี้ฝนตกไปปลอยนะครับ ผม ลงมาแล้วน่าจะ ได้เดินทางกลับโรงแรมนี่แหละ เพราะว่ามันฝนตกนะครับ ตรงประตูท่าแพเมื่อกี้ถ่ายไม่ได้ฝนตกครับ ตรงนี้ก็อยู่ตรงหน้าประตูท่าแพนั่นแหละครับ อยู่ด้านหลังประตูท่าแพอยู่ด้านหลังผมครับ ก็ เสร็จจากนี้คงต้องเดินทางกลับแล้ว ตอนนี้ก็ประมาณเกือบสี่ทุ่มแล้วครับ ผมก็เดินทางกลับไปที่โรงแรมแล้ว บรรยากาศ ตรงนี้เขาประดับไฟงานยี่เป็งนะ งานลอยกระทงนะครับ น่าจะสวยนะ ถ้าถึงวันงานนะครับ วันงานเขาจะมีวันที่สี่ถึงวันที่หก พฤศจิกายน สองพันหกสิบแปด นะครับ งานยี่เป็งงานลอยกระทงของจังหวัดเชียงใหม่ เขาก็จัดยิ่งใหญ่นะ ทุกปีอะ แต่คนจะเยอะมากนะครับ ยังไงก็ คลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ครับ เดี๋ยวผมจะเดินทางกลับก่อนฝนมันตกนะครับ ฝนมันตกไปปลอยๆครับ ก็มายืนตากฝนถ่ายอยู่นั่นตอนนี้ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ครับ เจอกันคลิปหน้านะครับ ฝากไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่อง เจ็ดสี่สี่เจ็ด take to travel JO one Official ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ครับ บ๊ายบาย